สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับแอปก็เป็นวันวันที่เจ็บใสนะครับวันนี้เงินเดือนออก เงินเดือนออกก็ไปใช้หนี้หมด <laughs> พูดเล่นนะครับเอาสีสันน้อยหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ของนัดที่ห้านะครับถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นัดที่ห้านะครับนัดที่ห้าจากแปดนัดทั้งหมดนะครับ เข้มงวดเข้ามาทุกขณะแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดู โปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนน้อยหนึ่งนะครับเย็นนี้นะครับเย็นนี้แหละมาดูกลุ่ม B ก่อนนะครับที่จะคิกออฟก่อนก่อนกลุ่ม A หนึ่งวันนะครับ ก็อันไอนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของ อันอาลีอัสซาอุดีนะครับ ตรงกับเวลาห้าทุ่มนะครับของวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับ คู่ที่สองนะครับเอสเตกาลันนะครับต้อนรับการมาเยือนของปักตะกอนะครับเวลาเดียวกันนะครับห้าทุ่ม เอากาลาฟานะครับต้อนรับการเข้ามาเยือนของอนัสเซอร์นะครับ ตรงกับเวลายี่สิบสามเช่นกันนะครับมาดูมาเน่แล้วก็ โรนัลโดนะครับ คู่ที่สี่อาเลยานะครับต้อนรับการมาเยือนของเปเชโปลิสนะครับขึ้นต่อตีหนึ่งเป็นวันอังคารแล้วแหละ แล้วก็อีกสองคู่อันซอต้าต้อนรับการมาเยือนของอันวัสนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มของวันอังคารวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อันซาร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของ อันอี อันอิรานนะครับเวลาเดียวกันนะครับวันอังคารที่ยี่สิบหกนะครับห้าทุ่ม มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม B นะครับ นะครับ ทีมที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งถึงที่แปดอยู่ในโซนเข้ารอบนะครับนะ อันอิรานนะครับมีอยู่สิบสองแต้ม อัสซาอุดีนะครับสิบสองแต้มเช่นกันนะครับ น่าจะเข้ารอบนะสองทีมนี้ อันนัสเซอร์นะครับมีอยู่สิบแต้มนะครับ แล้วก็อันซาร์แปดแต้มอันวาร์เจ็ดแต้มอัลกาลาฟาสี่แต้ม อันเรยานสามแต้มแล้วก็เอสเตคารันเนี่ยสามแต้มนี้เนี่ยลำดับที่หนึ่งถึงแปดหากรักษาทรงนี้ได้ก็ จะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเอาหนึ่งถึงแปดนะครับเข้ารอบ เข้ารอบในแต่ละสายนะครับไปเจอกลุ่ม A อีกทีหนึ่งนะครับส่วนอันดับที่เก้าและสิบสองนั้นในโซนตกชั้นก็จะมี เปเชโปลิสนะครับสองแต้มปักตะกอสองแต้ม อันซอต้าสองแต้มแล้วอันไอหนึ่งแต้มนะครับนี่คือของกลุ่ม B นะครับติดตามรับชมนะครับผม คิกออฟกันคืนนี้ยังไงห้าทุ่มถึงวันพรุ่งนี้นะครับห้าทุ่ม ไปดูกลุ่ม A นะครับ โซนนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับต้อนรับการมาเยือนนะครับต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับเพื่อรักษาทรง หนึ่งถึงแปด ให้ได้นะครับผม คืนนี้นะครับ วันนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาคู่แรกนะครับวิเซลโคเบะต้อนรับการมาเยือนของเซนทรัลโค้ชนะครับวิเซลโคเบะเนี่ยมีอยู่สิบแต้มนำเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนเซนทรัลโค้ชเนี่ยอยู่ในโซนที่ ตกชั้นนะครับมีเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับ อุนซานฮุนไดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ อ่าเย็นนี้เช่นกันน่าจะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะยังไม่ได้ลง เวลาไว้เลยในตาราง อุนซานฮุนไดเนี่ยน่าจะตกรอบแน่ๆนะครับถ้าหากว่าสี่ สี่นัดที่เหลือนะ คือถ้าอยู่ในทรงที่ที่เข้ารอบต้องเก็บเก็บแต้มให้ได้ต้องชนะอย่างน้อยสามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ ในทางปฏิบัตินี่ยากครับอุนซานฮุนไดอยู่อันดับที่สุดท้ายนะครับส่วนเชียงไฮ้พอร์ตนี่ก็อยู่อันดับที่สิบนะครับก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่เก็บได้สี่คะแนนแต่ว่า ยังคะแนนยังไล่เลี่ยกันอยู่ยังสามารถขึ้นอันดับ เข้ารอบได้อยู่นะครับของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับเย็นนี้รู้เรื่องครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับบุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับที่หกนะมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ก็ทีมเจ็ดแต้มเนี่ยจะมีอยู่สี่ทีมที่มี โยโกฮาม่าแมรินอสยะโฮแล้วก็เซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ ก็เอาชัวร์บุรีรัมย์ต้องมีแต้มนะครับพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็ ต้องเก็บแต้มนะครับต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับเพื่อรักษาทรงนี้ ไว้นะครับผม คู่ต่อไปนะครับซานตงไทซานต้อนรับการมาเยือนของยะโฮนะ ซานตงเนี่ยอยู่อันดับที่เก้ายังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับต้องต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับถ้าจะเข้ารอบ ยะโฮมีอยู่สี่แต้มเอ้ยอยู่อันดับที่สี่มีอยู่เจ็ดแต้มนะขออภัยนะครับก็ยัง ยังอยู่ในทรงที่ว่าเออถ้ารักษาทรงนี้ได้เข้ารอบนะครับผมโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับ อยู่อันดับที่สามแล้วมีอยู่เจ็ดแต้มเช่นกันต้อนรับการมาเยือนของโป้ฮังสตีลเลอร์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคู่สุดท้ายนะครับกวางโจวอันดับที่สองต้อนรับการมาเยือนของ เซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับที่อยู่อันดับที่ห้านะครับส่วนตารางนะครับอ่าวิลเซลโคเบะสิบแต้มกวางโจวเก้าแต้มโยโกฮาม่าแมรินอสยะโฮเซี่ยงไฮ้เซินหัวบุรีรัมย์ นี่ทีมเหล่านี้เจ็ดแต้มนะครับแล้วก็โปฮังสตีลเลอร์คาวาซากิฟอนตาเล่หกแต้มแล้วก็ตามด้วยเซี่ยงไฮ้ ไอซานตงไทซานเซี่ยงไฮ้พอร์ตอ่าและเซ็นทรัลโค้ชแล้วก็อุนซานฮุนไดนะครับตามลำดับนะครับเอาลำดับที่หนึ่งถึงแปดนะครับเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นน็อกเอาท์กันนะครับอ่ะก่อนนัดที่ห้านะครับหลังจากคิกออฟ อ่ากันแล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ